คุ้มหรือเปล่าครับสำหรับ Mazda 2 2023 ในราคาเริ่มต้นแค่ 599,000 บาทเองครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกรายละเอียดต่างๆ รวมถึงราคาที่เปิดตัวใหม่ล่าสุดด้วยครับ เดี๋ยววันหลังผมจะไปรีวิวคันจริงให้ดูกันนะ สาวก Mazda นี่คือรอนานนานเหลือเกินนะครับสำหรับ Mazda 2 กว่าจะเปลี่ยนเป็น Generation Minor Change ในปีนี้นะครับ บอกได้เลยว่าก่อนหน้านี้หลายปีเลยก็ว่าได้นะครับ Mazda 2 นี่เป็นคันที่ขายดีกว่ารุ่นอื่นเลยนะครับ แต่ปัจจุบันไม่รู้ไปตกอยู่ตรงไหนแล้ว เรามาเริ่มกันที่ราคาอย่างเป็นทางการดีกว่าครับ ตัวถังที่เป็น Sedan แล้วก็ Hatchback นี่ราคาเท่ากันด้วยนะครับ จุดนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจไม่น้อยเลย ผมเชียร์ Hatchback นะครับ เพราะสวยกว่ากันเยอะเลย ในส่วนของเครื่องยนต์เบนซินนะครับ จะเป็น 1.3 C ราคาเริ่มต้นเนาะ 599,000 บาทเท่านั้นเองครับ และ 1.3 S ราคา 680,000 บาท 1.3 SP ตัวท็อปในรุ่นเบนซินเนาะราคา 730,000 บาทครับ และในส่วนของดีเซลมี 2 รุ่นก็คือ 1.5 Turbo XD 720,000 บาท และรุ่นสุดท้ายเป็นรุ่นท็อปสุด 1.5 Turbo XDL ราคา 830,000 บาทครับ มาพร้อมกับโปรโมชั่น ดอกเบี้ย 1.59%ฟรีประกันภัยชั้น 1 นาน 1 ปี ยังไม่ดอกศูนย์นะครับ รอบนี้สีตัวถังมีให้เลือกมากถึง 9 สีเลยทีเดียวครับ มีสีใหม่ต้องหลายสีแน่ สีใหม่เหมือนจะมีตั้ง 3 สีเลยนะครับ สีแรกคือสีแดงคลาสสิกของ Mazda เลยเนาะ สีแดงที่พิเศษมากๆครับ เพิ่มเงิน 12,000 บาท ต่อไปเป็นสีเทา สีนี้ก็เพิ่มเงิน 10,000 บาทนะครับ สีขาวอันนี้ก็เป็นขาวแบบสวยงามมากๆ เพิ่มเงิน 7,000 บาทเท่านั้นเองครับ และจะมีสีดำอันนี้ไม่ต้องเพิ่มเงิน สีเบจก็ไม่ต้องเพิ่มเงิน สีเทาก็ไม่ต้องเพิ่มเงินครับ และจะมีสีเทาเป็นแบบใหม่ด้วยนะครับ อันนี้เป็นสีใหม่ไม่ต้องเพิ่มเงิน และสีฟ้าใหม่เช่นเดียวกัน ไม่ต้องเพิ่มเงินครับ สีน้ำเงินแบบใหม่ก็มีมาด้วยนะครับ และไม่ต้องเพิ่มเงินด้วย หลังคาสีดำก็จะมีในรุ่นที่เป็น 1.3 SP และ 1.5 XDL นะครับ ในส่วนของรูปทรงแน่นอนว่าสวยขึ้น ไฟหน้าคล้ายเดิมนะครับ แต่กระจังหน้าเปลี่ยนใหม่ จะเป็นแบบปิดเหมือนรถยนต์ไฟฟ้าเลยครับ สวยดีเลยนะ จะมองออกว่าเป็นช่องๆเหมือนกันครับ แต่ถูกตกแต่งด้วยวัสดุสีดำทำให้ดูเก๋แล้วก็สวยงามมาก ตัวแฮชแบ็กนี่มันดูเท่จริงๆเลยครับ ล้ออลอยลายใหม่ตกแต่งให้มันเข้ากับสีตัวรถแบบนี้ด้วย ตัวที่เป็น Sedan ในรูปจะเห็นว่ากระจังหน้าเป็นแบบรังผึ้งนะครับ แต่ก็มีวัสดุตกแต่งที่เป็นสีดำเช่นเดียวกัน ไม่ใช่แค่ภายนอกสวยขึ้นนะครับ ภายในก็อัปเดตมีอะไรมาเยอะแยะเลยครับ และยิ่งพวกระบบต่างๆ นี้มีเยอะมากในรุ่นนี้ เรามาดูกันซิว่าจะคุ้มค่าหรือเปล่า มีการเพิ่มระบบเบรกอัตโนมัติทุกรุ่นย่อย อันนี้อย่างดีครับ เพิ่มมาในทุกรุ่นย่อยด้วยนะครับ มันจะมีระบบช่วยหยุดรถอัตโนมัติด้านหน้านะครับ แล้วก็ระบบช่วยหยุดรถอัตโนมัติด้านหลัง ด้านหลังก็เวลาถอยนะครับ อย่างเจ๋งนะครับ มีระบบนี้ขึ้นมา มีการเพิ่มระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน มาในรุ่นนี้ แล้วก็เพิ่มระบบเตือนเมื่อรถเบี่ยงนอกช่องทางจราจรด้วย เพิ่มระบบเตือนกันชนด้านหน้าและช่วยเบรกให้ด้วยนะครับ เพิ่มระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ เปลี่ยนวัสดุตกแต่งภายในห้องโดยสารใหม่ด้วยครับ และแน่นอนว่าดีไซน์ของกระจังหน้าแล้วก็ดีไซน์ของด้านท้ายรวมถึงล้ออัลลอยก็ใหม่หมดด้วยครับ เครื่องยนต์จะเป็นเบนซิน 1.3 Skyactiv G 4 สูบเรียง ให้กำลังอยู่ที่ 105 แรงม้าครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 250 นิวตันเมตรเลยนะ ภายในได้หน้าจอกลางที่เป็น Center Display แบบสีขนาด 7 นิ้ว จุดนี้ผมว่า Mazda ยังให้จอที่เล็กมากพอสมควรอยู่นะครับ ยังดูไม่ไฮโซเท่าไหร่เลย แต่ไม่เป็นไรครับ ยังมีรองรับระบบที่เป็น Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายด้วยครับ อันนี้โคตรเจ๋งชอบมากๆเลยนะครับ ที่ไม่ต้องเสียบสายแล้วแบบนี้ ที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายแบบ Wireless Charger ก็มีมาให้ด้วย และในส่วนของระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มมากขึ้นนะครับ มีระบบเบรกป้องกันล้อล็อก ระบบกระจายแรงเบรก ระบบเสริมแรงเบรก ระบบควบคุมแรงเบรกขณะเข้าโค้ง ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบป้องกันล้อล็อก ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบเตือนเมื่อรถอยู่ในมุมอับสายตา ก็คือ blind spot นั่นแหละครับ เตือนเมื่อเวลารถเราถอยหลังนะครับ แล้วก็มีสิ่งกีดขวาง ระบบช่วยหยุดรถอัตโนมัติด้านหน้า แล้วก็ระบบช่วยหยุดรถอัตโนมัติด้านหลัง ชอบ 2 ระบบนี้จริงๆครับ เป็นความปลอดภัยที่ดีมากๆ ระบบช่วยควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อรถเบี่ยงนอกช่องทางจราจร ระบบเตือนการชนด้านหน้าแล้วก็ช่วยเบรก แล้วก็มีระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ สัญญาณไฟกระพริบฉุกเฉิน เวลาเราเบรกกระทันหันครับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้า 2 ตำแหน่ง และคันนี้ได้กล้องมองภาพรอบทิศทาง 360 องศามาด้วยนะครับ เซ็นเซอร์กะระยะช่วยจอดด้านหน้า 4 และก็ด้านหลังอีก 4 ตำแหน่งครับ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของ Mazda 2 2023 ตัว Minor Change ที่เพิ่งเปิดตัวบ้านเราเลยครับ และวันหลังผมจะพาทุกคนไปรีวิวคันจริงกันนะครับ เป็นไงบ้างครับ ชอบคันใหม่ล่าสุดของ Mazda 2 หรือเปล่าครับ